ท้องสนามหลวงสวยมาก ท้องสนามหลวงเห็นเจดีย์เลย เห็นยอดเจดีย์สีเหลืองค่ะ โอ้ปีนี้ท้องหนองหลวง จุดนานท้องหนองหลวงเนาะปีนี้ท้องสนามหลวงจุดนานมาก
มันยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไอคอนจบแล้ว
ใช่ ท้องสนามหลวงวันปีนี้จัดเยอะมาก จัดผู้เยอะ Happy New Year 2568 โรงเรียนเทคโน
วัดอรุณบินโดรน2025
ตรงนั้นท้องสนามหลวง
ไม่ใช่
อันนั้นวัดพระแก้ว
วัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนั้นวัดพระแก้ว 2025
ไม่ทันเมื่อกี้เขาบินโดรนเนี่ยอันนี้บินโดรน หมดแล้วลงแล้ว
ที่เหลืองๆเห็นเป็นเจดีย์นะคะ เจดีย์ คิดตรงนู้นวัดอรุณ
อ๋อเออวัดพระแก้ว ก็ว่าอยู่เล่มใหญ่มาก
ท้องสนามหลวงจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ท้องสนามหลวง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ใช่ใช่ใช่2025 Happy New Year สวยจังเลย สวัสดีปีใหม่ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ยังไม่หมด อันนี้ที่ไหน หรือว่า Welcome to ดูนกตัวนี้
Welcome to คือเขาหันหน้าไปทางนู้นเนาะเขาหันหน้าไปทางนู้น
ค่ะ น่าจะมีคนไปนั่งดูอยู่หรือเปล่า
ใช่ น่าจะเขียนเป็นแบบ Welcome to Thailand นะคิดว่า
Welcome to อ๋อเป็นภาษาคนขับเก่งมากเลยนะขับ ไม่เขาใช้ AI ดูคนขับ
ใช้ AI อ๋อใช้ AI นะอันนี้เขาบอกเวลา สวยมาก
ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกสะอะไรไม่รู้ สะ ใช่เราน่าจะได้เป็นเจ้าภาพจัดซีเกม เขา
มีเป็นกระทงลอยด้วยนะ
ทำสวย
อ๋อลอยกระทง
อันนี้เขาโชว์นะ ขำคนนี้อีก335จะแล้วไม่สิ้นไทย จบการพรีเซนต์
อ๋อจบแล้วเนาะ Amazing Thailand วัดอรุณ
ค่ะ
จบแล้ว ยัง